สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนของเรื่องหน่วยการเรียนรู้วันลอยกระทงนะคะ เด็กๆคะ เรามารู้จักประวัติ คร่าวๆกันนิดนึงเกี่ยวกับวันลอยกระทงนะคะ วันลอยกระทงจะตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสองหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะคะ เด็กๆคะ โดยจะมีการนำธูปเทียนดอกไม้ใส่กระถางที่ทำมาจากต้นกล้วยแล้วก็ใบตอง หรือวัสดุธรรมชาติเพื่อนำไปขอขมาแม่น้ำคงคาที่เราได้ใช้น้ำดื่มน้ำกินนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูตัวอย่างการทำกระทงที่คุณครูได้ประดิษฐ์ขึ้นมาเองแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้ซื้อขายอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อมาแต่เราใช้วัสดุที่เรามีอยู่แล้วในการประดิษฐ์กระทงนะคะ เพื่อรักษาแม่น้ำคงคานะคะ ไม่ให้เน่าเสียนะคะ แล้วก็กระทงเนี่ย หนึ่งทำมาจากต้นกล้วย สองใบตอง สามดอกไม้ที่ มี ในหมู่บ้านของเราหรือว่าในพื้นที่บ้านของเราหรือว่า บ้านใกล้เรือนเคียงเราก็ เราก็ไปขออนุญาตเขาว่าขอดอกไม้เพื่อนำมาใส่กระทงนะคะ แล้วก็มีธูปสามดอกมีเทียนหนึ่งเล่มนะคะ เด็กๆคะ ในการประดิษฐ์กระทงเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องหาซื้อกระทงที่มีราคาแพงมากมายนะคะ แล้วก็ เรามีวัสดุเหลือเหลือ เหลือใช้ที่จาก ต้นเช่นต้นกล้วยใบตอง แล้วก็ ดอกไม้เนี่ยเราก็สามารถ นำมาประดิษฐ์เป็นกระทงได้ ใบตองนี่ก็เหลือจากการห่อขนมนะคะ หรือว่าการทำห่อหมกต่างๆนะคะ เด็กๆคะ แล้วก็ต้นกล้วยนี่ ต้นไหนที่มันไม่แข็งแรงหรือว่าที่ผู้ปกครองได้ ฟันทิ้งน่ะ เราก็สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นกระทงได้นะคะ แล้วก็ มันจะช่วยรักษาแม่น้ำลำคลองด้วยเวลาเรานำไปลอยเนี่ย เห็นไหมคะ ลอยตรงนี้เห็นไหมคะเด็กๆคะ เอาลอยตรงนี้ก็ได้ ลอยตรงนี้ก็ได้เด็กๆคะ มันจะไม่ทำให้แม่น้ำลำคลองเนี่ยเน่าเสีย เพราะว่าเป็นวัสดุ ที่ย่อยสลายในแม่น้ำลำคลองได้นะคะ เด็กๆคะ แล้วก็ ถ้าเด็กๆไม่ได้ ประดิษฐ์กระทงร่วมกับผู้ปกครองนะคะ มันจะมีกระทงอะไรนะ กระทงขนมปังหรือว่ากลวยไอติมเนี่ย เด็กๆก็ไป หาซื้อมากับผู้ปกครองก็ได้นะคะ นั่นก็จะ ยิ่งดีนะคะ เพราะว่า เวลา ถ้าเราไม่มีเวลาประดิษฐ์เนี่ย เวลาเราไปลอยกระทงอะ ขนมปังแล้วก็กลวยไอติมเนี่ยมันเราไปลอยเนี่ยมันจะย่อยสลายในแม่น้ำลำคลองได้นะคะ เด็กๆคะ แล้วก็ มันจะมีกระทงอีกแบบหนึ่งแต่ ครูคิดว่าสมัยนี้เขาคงไม่นิยมใช้แล้วนะคะสมัยก่อนตอนครูเป็นเด็กๆเนี่ยเขาจะ นิยมกันนะคะกระทงที่ทำมาจากโฟมนะคะกระทงที่ทำมาจากโฟมมันจะไม่ย่อยสลายนะคะหลายสิบปีมากเลยนะคะเด็กๆคะมันจะอยู่ในแม่น้ำนั้นตลอดเลยทำให้แม่น้ำเนี่ยแม่น้ำลำคลองน่ะสกปรกนะคะแต่ถ้าเป็นกระทงแบบนี้น่ะมันจะย่อยสลายไปเลยนะคะมันจะรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะกระทงขนมปังก็เหมือนกันนะคะเด็กๆคะกระทงขนมปังก็มันจะช่วยอะไรนะคะ ย่อยสลายไปเป็นอาหารให้กับพวกปลาเล็กปลาน้อยต่างๆที่อยู่ตามแม่น้ำลำคลองด้วยนะคะ เป็นการ รักษา ธรรมชาติอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็เวลาเราไปขอขมาเนี่ยแม่น้ำคงคาเนี่ยเราก็อธิษฐานเราก็บอกบอกด้วยว่าลูกได้มาขอขมาแม่น้ำคงคาแล้วที่ลูกเนี่ยได้นำน้ำไปใช้ดื่มใช้กินไปชำระล้างร่างกายให้สะอาดแล้วบางครั้ง ลูกก็อาจจะมีส่วนทำให้แม่น้ำลำคลองสกปรกโดยการ โยนหรือทิ้งสิ่งของไปในแม่น้ำลำคลองเป็นบางครั้งแต่ลูกก็ได้ขอขมาจากจิตจากใจของลูกและขอ ให้พระแม่คงคาได้ให้อภัยลูกด้วยแล้วก็เด็กๆก็ขอพรสิ่งดีๆให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะเด็กๆคะ จะเป็น สิริมงคลให้กับตนเองด้วยนะคะใน วันลอยกระทงเนี่ยเด็กๆคะก็จะมีการปล่อยโคมลอยนะคะ แล้วก็บางวัดเนี่ยเขาจะมีการแห่ประทีปด้วยนะคะเด็กๆคะแห่ประทีป เห็น ผู้สูงอายุต่างๆที่เขาทำประทีปกันนะคะเป็นอะไรนะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะสมัยก่อนที่เขารักษาวัฒนธรรมประเพณีมาเด็กๆก็สามารถไปดูกับผู้ปกครองได้นะคะที่กิจกรรมที่วัดบ้านเรานะคะวัดที่ไหนจัดเด็กๆก็ไปดูร่วมกับผู้ปกครองก็ได้ในหมู่บ้านของเราใกล้เคียงนะคะเด็กๆคะ อ่าเดี๋ยวทบทวนอีกนิดนึงนะคะเด็กๆคะ ประเพณีลอยกระทงตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสอง หรือ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราทำกระทงก็จะมีต้นกล้วยใบตองดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มีไม่กี่อย่างนะคะดอกไม้ไม่อาจจะไม่ใช่ดอกดาวเรืองอาจจะเป็นดอกอื่นก็ได้นะคะเด็กๆคะแล้วก็ ทุกครั้งที่เราได้นำกระทงไปลอยเนี่ยอย่าลืมธูปสามดอกเทียนหนึ่งเล่มนะคะเพื่อจุด แล้วก็ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแต่เด็กๆต้องไปกับผู้ปกครองนะคะแล้วก็เวลาเด็กๆลอยเนี่ยเด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยอย่าลงไปแม่น้ำคนเดียวมันอันตรายนะคะแล้วก็เราต้องเชื่อฟังผู้ปกครองด้วยนะคะแล้วก็ คุณครูได้แจกใบงานไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายเกี่ยวกับใบงานที่ครูได้แจกไปของสัปดาห์นี้ ในคลิปนี้คุณครูขอนำจบการเสนอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวเรามาดูใบงานที่ครูได้แจกในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้วันลอยกระทง คลิปนี้ขอนำเสนอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆคะ รักและคิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ มีความสุข แล้วก็มีความสนุกสนาน อยู่ร่วมกันกับผู้ปกครอง แล้วก็อย่าลืมไปลอยกระทงด้วยนะคะ เด็กๆคะ วันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ หรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นวันลอยกระทงนะคะ เด็กๆคะ พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนค่ะ